เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดี แด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง บุตรแห่งตถาคต พึงตระหนักไว้ เมื่อจะกล่าวถึงพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นสาวกและเป็นกุลบุตรของพระตถาคตเจ้านั้น เมื่อบุคคลผู้อยู่ในฐานะบุรุษเพศ ได้รับการบรรพชาอย่างถูกต้อง ตามบัญญัติแห่งพระวินัยสงฆ์ ดำรงชีวิตตน ถือครองสมณเพศ และนุ่งห่มคลุมซึ่งผ้าไตรจีวร อันทรงคุณค่ายิ่ง ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ ก้าวเท้าเข้าสู่ความเป็นสงฆ์สาวก เป็นกุลบุตร แห่งพระตถาคตเจ้า ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาแล้วนั้น อันว่าวินัยแห่งพระภิกษุสงฆ์นั้น ต้องถือศีลให้อยู่ในความบริสุทธิ์แห่งตน เป็นจำนวนมากถึง 227 ข้อ ตามพระวินัยที่พระพุทธเจ้านั้นได้ทรงบัญญัติเอาไว้ การที่พระภิกษุสงฆ์นั้น ไปยกมือไหว้ หรือไปก้มกราบตัวบุคคล ซึ่งเป็นฆราวาสทั่วๆไป เป็นผู้ที่นุ่งห่มและครองสถานะตน เป็นฤาษี เป็นพราหมณ์นักบวช หรือว่าเป็นนักพรตและร่างทรงทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ศิษย์แห่งตถาคตนั้น ไม่ควรที่จะกระทำเป็นอย่างยิ่ง ในเมื่อพระภิกษุสงฆ์นั้นดำรงตนด้วยศีลข้อวัดข้อปฏิบัติถึง 227 ข้อ ซึ่งนั่นก็ถือว่าสูงกว่าบุคคลทั่วไป ส่วนฤาษีพราหมณ์นักบวช นักพรตและร่างทรงทั้งหลายนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะถือเพียงแค่ศีลห้า อย่างมากก็แค่ศีลแปด ซึ่งจะต่ำกว่าพระภิกษุสงฆ์อย่างสิ้นเชิงอยู่แล้ว เมื่อท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์สาวก ผู้ทรงคุณมีเกียรติและศักดิ์ที่สูงส่ง ด้วยเพราะการครองตน ครองใจ ครองศีลบริสุทธิ์ อยู่ในสมณเพศ ย่อมถือเป็นการครองตนที่อยู่ในสถานะที่สูงกว่าปุถุชนคนทั่วไปแล้ว เว้นเสียแต่ว่า พระภิกษุสงฆ์ท่านนั้น ได้หมิ่นเกียรติของตนเอง ประจานความไม่บริสุทธิ์แห่งศีล ประจานข้อวัตรที่บกพร่องของตน เพราะไม่มั่นใจในคุณแห่งศีล ที่ตนเองนั้นพึงรักษาไว้ไม่ได้ ด้วยคิดว่าตนนั้นมีเกียรติและศักดิ์ด้อยกว่าฆราวาส ในคราบของนักบวช หรือนักพจน์ และนักปฏิบัติ ที่ต่างมีดีในเรื่องของคุณวิเศษ เล็กๆน้อยๆ แบบของที่เด็กเล่นกัน หรือไม่ก็แค่เรื่องของปาหี่หลอกเด็ก นักปฏิบัติและนักภาวนาทั้งหลาย ท่านย่อมต้องรู้ดีว่า คุณวิเศษใดๆ หรือว่าอภิญญา การหยั่งรู้นั้น มันเป็นเรื่องธรรมดา ที่มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับสูญสิ้นไป เป็นสิ่งที่ไม่จีรัง และไม่ยั่งยืนสำหรับบุคคล คุณวิเศษของพระภิกษุสงฆ์นั้น คือศีลและข้อวัตรอันบริสุทธิ์ ทั้ง 227 ข้อ โดยที่ไม่ด่าง ไม่พร้อย ไม่ขาดวิ่น และไม่ทะลุจนเสียหาย เพราะคุณแห่งศีลบริสุทธิ์นั้น จะมีกำลังพลานุภาพ มากมายยิ่งนัก ซึ่งจะทำให้พระภิกษุสงฆ์ หรือบุคคลผู้ครองดำรงตน ด้วยศีลบริสุทธิ์แล้ว ตามสมณสารูปแห่งตนเองนั้น จะทำให้มีความทะนงองอาจในตน และมีความกล้าหาญในธรรมอันดี ด้วยศีลที่เป็นเกราะคุ้มครองป้องกัน นี่คือพระสงฆ์สาวกที่แท้จริง เป็นผู้ซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด และมีอุปนิสัยจริยวัตรอันงดงาม น่าเลื่อมใสศรัทธา เหมาะสมควรค่าแก่การเคารพ และกราบไหว้บูชา สงฆ์สาวกเอ๋ย บุคคลที่ท่านทั้งหลาย พึงควรเคารพ และมีจิตรำลึกกราบไหว้บูชานั้น มีเพียงเอกบุรุษหนึ่งเดียว คือบุคคลผู้ซึ่งเป็นมหาศาสดาเอก ผู้ยิ่งใหญ่ของตน เป็นมหาบุรุษผู้ทรงคุณ เป็นที่พึ่งของคนทุกข์ยาก เป็นครูผู้สอนของคนเขลา เป็นผู้ชี้นำแสงสว่างแห่งปัญญา เป็นผู้ที่ตรัสรู้เองโดยชอบ เป็นผู้นำพาเหล่าสรรพสัตว์ข้ามพ้นห้วงน้ำแห่งสังสารวัฏนี้ และเป็นบิดาของเหล่าสงฆ์ทั้งหลาย บุคคลผู้นั้นก็คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนั้นแล หากแม้เมื่อใดที่ท่านทั้งหลาย ได้ก้าวเท้า และดำเนินรอยตามพระตถาคตเจ้า อย่างตั้งใจมุ่งมั่น แน่วแน่และมั่นคง โดยไม่ลด ไม่ละทิ้งซึ่งความเพียร พยายามในความอดทนของตนเอง เพื่อที่จะเป็นการนำพาตนเองนั้น ให้ถอยห่างไกลจากกิเลสและตัณหา ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ให้ตนเองได้ก้าวข้ามพ้น จากห้วงแห่งสังสารวัฏ อันเป็นวัฏจักรวังวน อันน่าสลด และสังเวชอดสูใจนี้ และยังเป็นต้นแบบเป็นตัวแทนในการสอนธรรม อันเป็นสัมมาทิฏฐิ เพื่อนำพาเหล่าหมู่ชนทั้งหลาย ให้พ้นจากกองทุกข์ และพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด อันซ้ำซากนี้ ตามแนวทางดำเนินของพระตถาคต ผู้เป็นบรมศาสดา เป็นครูของตนเอง ด้วยความเมตตาต่อปวงหมู่สัตว์นั้น เพียงแค่เหล่าสงฆ์สาวกทั้งหลายนั้น มีความเชื่อ มีความศรัทธาอันดีอย่างแท้จริง ในธรรมะอันประเสริฐของพระตถาคตเจ้า ผู้ซึ่งเป็นพระสัพพัญญู เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น และเป็นผู้เบิกบานในธรรมแล้วนั้น บุตรแห่งพระตถาคตเจ้าทั้งหลาย ท่านจงพึงตระหนักเอาไว้ในใจว่า ในวันนี้ เพลานี้ และณขณะนี้ ท่านทั้งหลายกำลังกระทำสิ่งใดอยู่ ท่านดำรงตนอยู่ในสถานะอันใด และกิจการงานธุระอันประเสริฐนั้น อันเป็นงานเป็นกิจธุระโดยชอบ และประกอบไปด้วยธรรมอันดี ที่ท่านผู้เป็นกุลบุตรทั้งหลาย พึงที่จะต้องประพฤติ จะต้องปฏิบัติ และกระทำมันให้สำเร็จเสร็จสิ้นนั้นคืออะไร หากว่าการบวชบรรพชาเข้ามานั้นมิได้เกิดจากความศรัทธาในธรรม มิได้เกิดขึ้นมาจากความเลื่อมใส เชื่อมั่นในคำสั่งสอนของศาสดา ผู้เป็นพระตถาคตเจ้าแล้วนั้น พวกท่านเข้ามาเป็นสงฆ์สาวกด้วยเหตุและผลเพราะอะไร เหตุใดท่านจึงไม่ทำให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ตามแนวทางของพระตถาคตเจ้ากันเล่า สาธุเจริญธรรมขอนอบน้อมและสาธุการแด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจ ชีวิต และจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย